สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกิ๊กนะคะ ครูกิ๊กมีวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะคะ ในทักษะทางสติปัญญาหรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะคะ ในชุดกิจกรรมการลากเส้นเรขาคณิตนะคะสำหรับใบงานของครูกิ๊กนะคะ จะมีทั้งหมดสามใบงาน ใบงานแรกจะเป็นใบงานรูปวงกลมนะคะ ใบงานที่สองจะเป็นใบงานรูปสามเหลี่ยมนะคะ และใบงานที่สามจะเป็นใบงานรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาลากเส้น โดยใช้ดินสอนั้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่ารูปวงกลมมีลักษณะยังไงนะคะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะ ใช้นิ้วมือนะคะของเด็กๆ ผู้ปกครองจับมือเลยนะคะ จับมือของเด็กๆลากเป็นรูปวงกลม พร้อมกับอธิบายเด็กๆว่านี่คือรูปวงกลมนะคะ หลังจากที่เด็กๆสามารถใช้นิ้วมือลากเส้นรูปวงกลมได้แล้วนะคะ เราจะไปที่ใบงานที่สอง ใบงานที่สองนะคะ จะเป็นรูปวงกลม แบบมีรอยประนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จับดินสอ พร้อมกับลากเลยนะคะ ลากตามรอยประเลย ลากให้เป็นรูปวงกลมเลยนะคะ มันจะมีจุดเริ่มต้น และเด็กๆก็ลากวนไปเรื่อยๆเลย มา สิ้นสุดอยู่ที่จุดสิ้นสุดนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆสามารถลากเส้นรอยประได้แล้วนะคะ จะเป็นใบงานที่สามก็คือเป็นแบบที่ครูกิ๊กกำหนดให้นะคะ ครูกิ๊กขออนุญาตกลับด้านกระดาษนิดนึงนะคะ รูปฝั่งซ้ายนะนะคะ จะเป็นรูปรอยประวงกลมนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอลาก ช่องที่สองนะคะ ก็ให้ใช้ดินสอลากเหมือนกันนะคะ หากเด็กๆยังไม่สามารถที่จะ ทำได้นะคะ ผู้ปกครองสามารถกระตุ้นเตือนนะคะ ทางร่างกายหรือว่าใช้ดินสอใช้มือของผู้ปกครองนะคะ จับประคองมือเด็กนะคะ ให้ลากเส้น ต่อไปฝั่งขวานะคะ ฝั่งที่สอง ฝั่งนี้จะเป็นกระดาษว่างเปล่าเลย เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอลากเส้นวงกลม ในช่องที่หนึ่ง และลากวงกลมในช่องที่สอง ลากวงกลมนะคะ ในช่องที่สาม หลังจากที่เด็กๆนะคะสามารถลากรูปวงกลมได้แล้ว เราก็จะไปที่ใบงานถัดไปเลยคือรูปสามเหลี่ยมนะคะ การลากรูปสามเหลี่ยมนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะใช้นิ้วมือนะคะในการลากไปก่อน อันดับที่สองก็จะเป็นรอยประเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้ดินสอในการลาก และอันดับที่สามนะคะ แผ่นที่สามก็จะเป็นใบงานรูปทรงสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ เมื่อเด็กๆสามารถทำรูปวงกลม รูปสามเหลี่ยมได้แล้ว ก็จะเป็นใบงานต่อไปนะคะ ใบงานรูปสี่เหลี่ยม เหมือนกันเลยค่ะ คล้ายๆกันกับชุดที่หนึ่งและชุดที่สองนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าใบงานของครูกิ๊กที่ครูกิ๊กนำมาวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ผู้ปกครองสามารถฝึกเด็กๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ให้เด็กๆได้ใช้ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ในการจับดินสอและได้เรียนรู้ทางด้าน วิชาการของเด็กๆไปด้วยนะคะสำหรับครูกิ๊กนะคะมีคลิปวิดีโอที่จะนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ